ที่แท้จริง โดยปรับบทบาทกองทุนน้ำมัน ให้เป็นกองทุนสำหรับรักษาเสถียรภาพราคา สนับสนุนให้เป็นโครงการกลไกการพัฒนาที่สะอาดเพื่อขายคาร์บอนเครดิต และการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแก่ผู้ลงทุนด้านพลังงานทดแทน ประการที่ 5 ส่งเสริมและผลักดันการอนุรักษ์พลังงานอย่างเต็มรูปแบบ โดยลดระดับการใช้พลังงาน
วันนี้ฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมเวสห้วยบง2และเวสห้วยบง3ในวันนี้นะคะ ก็ต้องเรียนว่าความประทับใจที่เข้ามาในโครงการ ก็จากที่ได้ฟังท่านรัฐมนตรีพงศักดิ์บรรยายก็ยังไม่รู้สึกเท่ากับมาสัมผัสด้วยตัวเองวันนี้ว่าโครงการนี้มีความหมายมากนะคะแล้วก็จะเห็นว่าภาพโครงการที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ความคิดในการพัฒนานโยบายในเรื่องของการผลักดันด้านพลังงานก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงพลังงานที่ได้นำเอานโยบายรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งนโยบายสำคัญและถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศที่จะร่วมกันในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและในอนาคตเราอยากเห็นพลังงานสีเขียวที่มากขึ้นไม่เพียงแค่เราจะต้องมาช่วยกันในการรณรงค์ให้ร่วมกันประหยัดพลังงานแล้วต้องร่วมกันในการหาพลังงานทดแทนซึ่งฉันเชื่อว่าเรามีอยู่ หลายๆที่ในประเทศไทยและยังมีหลายๆทางเลือกที่เราจะทำให้เกิดพลังงานสีเขียวเกิดขึ้นและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางภาคเอกชนทางเจ้าของโรงงานนะคะทั้งสองบริษัทแล้วก็รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกระทรวงพลังงานที่ทำให้โครงการนี้ที่เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของประเทศได้เกิดขึ้นแล้วในวันนี้และได้เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ เป็นสถานที่ที่เรียกว่าเป็นแหล่ง ผลิตพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะนะคะแล้วก็ทุกท่านก็คงทราบดีว่าเราเองเนี่ยมีความต้องการในการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สูงขึ้นทุกวัน ตามการเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็จำนวนประชากร สิ่งที่พบก็คือว่าเราต้องนำเข้าพลังงานเชื้อเพลิงจากต่างประเทศเข้ามามากมายเพราะในขณะเดียวกันการผลิตพลังงานในส่วนของก๊าซธรรมชาติของประเทศก็ลดลง แน่นอนค่ะโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่รัฐบาลอยากเห็นการขยายโครงการเช่นนี้นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดพลังงานทดแทนอย่างจริงจังในการที่จะเสริมระบบไฟฟ้าของประเทศให้มีใช้อย่างเพียงพอโดยเฉพาะพลังงานลมถือว่าเป็นเป้าหมายที่จะผลิตกำลังการผลิตให้ได้ 1,200 เมกะวัตต์ในอีก 8 ปีข้างหน้า นะคะถือว่าเป็นพลังงานที่มีศักยภาพค่ะแล้ววันนี้ก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะคะว่าพลังงานลมแรงขนาดไหนในวันนี้ที่เราพบมันนะคะแล้วก็คงอยากจะเห็นการผลิตของโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังงานลมเวสห้วยบง2และเวสห้วยบง3นี้นะคะดำเนินไปเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่มีความสำคัญกับประเทศที่จะ แล้วก็ขอเป็นตัวอย่างความสำเร็จที่ได้เห็นของการพัฒนาประเทศไทยเราที่จะก้าวไปสู่การ ผลิตพลังงานทดแทนที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมกับภาคเอกชนที่จะผลักดันโครงการนี้ ให้เป็นที่ประจักษ์ แต่กับนานาประเทศนะคะแล้วก็ดิฉันก็เชื่อว่าด้วยโครงการนี้ก็คงเป็นโครงการที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวโคราชค่ะนะคะก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมาว่าเราน่าจะพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้ ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความสำคัญที่จะให้ทุกท่านได้ทราบถึงความสำเร็จในการผลิต พลังงานลมครั้งนี้ก็อยากเห็นแหล่งที่นี่เป็นแหล่งของการท่องเที่ยว แหล่งของการพัฒนาชุมชนพลังงานสะอาดร่วมกันในบริเวณนี้ก็คงขออนุญาตฝากภารกิจนี้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะในการที่จะส่งเสริมการทำงานร่วมกันกับภาคเอกชนแล้วก็ชุมชนในท้องที่ก็เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่ารัฐบาลพร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคเอกชนในการที่จะผลักดันโครงการโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของพลังงานทดแทนต่างๆเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นไปแล้วก็พร้อมในการที่จะผลักดันนโยบายต่างๆในการส่งเสริมการลงทุนให้ภาคเอกชนในการสร้างความแข็งแรงที่ยั่งยืนแล้วก็สุดท้ายก้าวไปสู่ความเป็นความมั่นคงทางพลังงานค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอ ถือโอกาสนี้นะคะในการขอบคุณทางกระทรวงพลังงานแล้วก็หน่วยงานภาคราชการที่เกี่ยวข้องทุกท่านรวมถึงภาคเอกชนที่ร่วมกัน ในการทำโครงการนี้จนประสบความสำเร็จนะคะก็ขออวยพรให้โครงการนี้ราบรื่นแล้วก็บรรลุเป้าหมายตามที่หวังไว้ทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ
มือด้วยนะคะให้กับพณท่านนายกรัฐมนตรีอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะทำพิธีเปิดโครงการของเราในวันนี้นะคะอย่างเป็นทางการเป็นตัวแทนนะคะที่จะนำแคปซูลบรรจุความหวังความฝันของพวกเราทุกคนค่ะที่มีต่อการใช้พลังงานในเมืองไทยอีก10 ปีข้างหน้าส่งมอบให้กับพณท่านนายกรัฐมนตรีปรบมือให้กับเยาวชนของเราด้วยนะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้รับมอบแล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีรับมอบจากน้องๆแล้วเดี๋ยวอีกสัก5 4 3 2 1 เพื่อไปมอบให้กับชาวบ้านต่อไปนะคะ กำนันไพบูลย์หาดขุนทศค่ะ และกำนันสุวรรณตรีรัตนกุลพรค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอขอบ